สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกคนทุกท่าน มื้อนี้ผมมีเมนูแบบบ้านๆมานำเสนออีกแล้วครับผม มาครับ มาติดตามผมครับ ว่าผมสิมีเมนูอิหยังบ้านๆครับ มาให้พี่น้องเบิ่งกัน มาครับ เริ่มกันเลย นี่แหละครับ เมนูบ้านๆของผม นั่นก็คือ จิหล่อ หรือว่าจิ้งหรีดครับผม คนอีสานเขาเอิ้นว่าจิหล่อครับ นี่ แต่คนไทยเขาเอิ้นว่าจิ้งหรีดครับ มื้อนี้ผมสิมาคั่วจิหล่อหรือว่าจิ้งหรีดครับ นี่ คั่วกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆครับ เตาถ่านนี่ครับ กระทะพร้อม ครับ นี่เลยทีนี้ นี่นะครับ มาติดตามกันเลยนะครับ รอให้กระทะฮ้อนจักหน่อยเนาะ มา เริ่มกันเลยครับ ใส่น้ำลงไปจักหน่อยเนาะ นี่ครับ ใส่น้ำให้มันเดือด ใส่จักหน่อยกันครับ นี่ แล้วก็ใส่จิหล่อหรือว่าจิ้งหรีดเฮาลงไปเลย นี่ครับ ทีนี้ นี่ละ รอให้มันเดือด นี่ครับ คนไปเรื่อยจังซี้ละ นี่เลย นี่ อาหารบ้านๆครับ อาหารแต่สมัยผมอยู่บ้านนี่ไปหาไต่เอาครับนี่ โอ้ ตัวสิได้หลายปานนี้นี่ เบิดคืนสอดแจ้งพู้นเด้นี่ ไต่จิหล่อนี่ เนี่ย เอามาคั่วแล้วตำแจ่วกันนะครับนี่ ตำป่น ผมก็ว่าสิตำป่นอยู่ครับนี่ เนี่ย คั่วกินกับข้าวครับ นี่ครับ คนอีสานอาหารบ้านๆกินจังซี้นะครับนี่ คั่วจิหล่อกินกับข้าวเหนียว ป่นจิหล่อเนี่ยแบบนั้นนะครับนี่ เฮ็ดได้หลายเมนูอยู่เด้ มาทุกคนครับ นี่นะครับ ก็คั่วไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ คั่วไปนี่ล่ะ คั่ว ผมคั่วมาสักพักแล้ว มันก็เริ่มแห้งแล้วครับนี่ การคั่วนี่ก็คั่วให้จนแห้งหมดละ มันจั่งสิหอมนะ นะ เริ่มหอมแล้วครับ เริ่มหอมแล้วครับ คั่วไปเรื่อย เริ่มแห้งแล้ว หอมครับ ท่านผู้ชมครับ หอมบ่ เดี๋ยวนะ มีแต่ตัวไข่ๆ เด้นี่ นี่ จิ้งหรีดไข่เด้นี่ นี่ รอนะ โอ้ หอมแล้วเว้ย ผมก็คั่วใส่เกลือนะครับพี่น้องครับ คั่วใส่เกลือใส่ธรรมดานี่ ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่ง ชิมมันก็ได้ ได้การแล้ว แต่ตัวไข่ เนี่ย แต่ตัวไข่เด้ หอมแฮง เอาพี่น้องครับ ได้ที่แล้วที่นี่ สิปรุงแล้วบัดนี้เด้อ
ตัวไข่ ไข่ทั้งนั้นเนี่ย
นี่ละคนอีสานเป็นคนกินเนี่ย คั่วจิหล่อ คั่วจิโป่ม คั่วตั๊กแตนครับ กับข้าว คั่วส่ำนี้กินได้เบิดครัวนี่ ส่วนมากอยู่ในเมือง ในกรุงเทพฯ อยู่ชลบุรีเนี่ย มันมีแต่ทอด คั่วแบบนี้บ่ค่อยได้กิน ต้องเฮ็ดกินเอง มันจะโตให้ใครไหม กินดี ครับ อิ่มแล้วเท่านี้ครับ ที่เหลือผมสิเอาไปตำป่น เอาไปตำแจ่ว ป่นจิหล่อครับ ที่เหลือ มันเหลือหลายอยู่ สิตำจักครึ่งหนึ่งเนาะ เอานี่ครับ ก่อนจากไปขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับเด้อ ช่องไทกะสินถิ่นอีสาน ก็ขอกราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย